ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะ สัมปาเทถาติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม และพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเวฬุวันสุตตกิจ เจ้าคณะตำบลไผ่ใหญ่ เจ้าอาวาสเวฬุวัน ขอโอกาสพระเถรานุเถระ สหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุข ความร่ม และก็ความเย็น จงบังเกิดมีแก่แม่ออกพ่อออก พระน้อย เณรน้อย และแม่ชีทุกท่านเด้อ <laughs> จักสิเอาหยังมาเว้าให้ฟัง ก็สาธุอนุโมทนา ในบุญในกุศลที่หลวงพ่อเพิ่นมีจิต อยากให้ลูกศิษย์ลูกหา อยากให้ญาติให้โยม ได้บุญได้กุศล ครบปีหนึ่งเวียนมาอยู่หม่องนี้เทื่อหนึ่ง เพิ่นเอาปีละเทื่อ เพื่อที่เสริมบุญ เสริมกุศล เสริมบารมีของเฮา สงสัยท่านอาจารย์มหาอดิศักดิ์ เอาลมมาจากวัดป่าคำเม็กบ่จัก ก็เลยเย็นแหน่จักหน่อยปีนี้ เย็นหลายก่อนปีกายนี้ พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ ตลอดถึงแม่ชี ได้มาบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล เฮ็ดบุญ สร้างกุศล ญาติโยมบ้านไผ่ หรือตำบลไผ่ใหญ่ ก็ได้มีโอกาส หากว่าบ่ได้ประพฤติ บ่ได้ปฏิบัติธรรม ก็สิหาโอกาสทำบุญยาก สิเห็นพระเจ้าพระสงฆ์หลายหลายนี่ยากยากแน่ ถ้ามีการประพฤติ ปฏิบัติขึ้นมา พระเณรก็หลายแน่แม่ชีก็หลายแน่ พอได้ มาร่วมสร้างบารมีนำกัน เมื่อเป็นจังสั้นแล้วญาติโยม ก็ได้มีโอกาส บางครั้ง ผู้สะดวก ก็ได้มาไหว้พระทำวัดสวดมนต์นำ บางมื้อก็ได้มาฟังเทศน์ สิมีครูบาอาจารย์ หลายรูป เพิ่นสิมาให้ธรรมะเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันบางครั้งบางโอกาสสิเป็นจังสั้น เฮาก็ได้สิได้มาให้ทานคือกัน แม่ชีก็ให้ทาน พระก็ให้ทาน ญาติโยมก็ให้ทานก็คือว่าได้ทำบุญเนี่ย ส่งท้ายปีเก่าพอดี อันนี้ผู้นี่ถือว่าเป็นผู้บ่ประมาท คือแต่เฮานี่ละญาติโยมนี่ละเป็นผู้บ่ประมาท บ่ประมาท ว่าเจ้าของเกิดมาเป็นมนุษย์ พ่อพระพุทธศาสนาแล้ว เฮ็ดจังได สิมีบุญเป็นหม่องเพิง คิด เดี๋ยวนี้แต่เฮานั่งอยู่นี่ 80% ไม่ใกล้ฟัง นั่งใกล้ห้วย จักสิไหวมื้อใดจักสิล้มมื้อใด อัตภาพร่างกาย กว้างศอก ยาววานาคืบ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว รักษาอันอื่นหมื่นแสน ในแดนล่านี่ รักษาง่ายอยู่เด้ รักษาได้อยู่ แต่ว่ารักษาโตนี่ ยากขนาด แต่ยังบ่ยากเท่ารักษาใจ แม่นบ่ รักษาโตย่างไปย่างมานี่รักษายาก บ่ว่าบ่ยากดอกเอาไปเอามารักษาบ่ได้เลย กายเฮานี่เป็นจังซี่เด้ ตื่นขึ้นมาเบิ่งตีล่ะแต่ละคน ตื่นขึ้นมาก็ต้องล้างหน้า บ่ล้างได้บ่บ่ได้ ต้องแปรงฟันบ่แปรงได้บ่บ่ได้ ต้องอาบน้ำ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้มัน ทำความสะอาดร่างกายให้มัน บ่ซั้นมันบ่เป็นตาอยู่ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าคุมื้อนี่ตื่นขึ้นมานี่บ่ทันได้ล้างหน้าล้างตา อันดับแรกต้องหาแนวกินซะก่อนแม่นตัวคุมื้อนี่ มันยุคไฮเทคแล้วเด้ บ่คือแต่กี้ ตะกี้ยังล้างหน้าล้างตาก่อน แต่คุณว่าคุมื้อนี่ตื่นขึ้นมาโซขี้ไล่ต้องย่างกินกาแฟก่อน อันดับแรกของเพิ่นมาแล้วได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนวิถีใหม่เลยอันดับแรกต้องกินกาแฟซะก่อนจังค่อยไปล้างหน้าล้างตา ใครอยู่ดอกปีนี้ บ่เปลืองน้ำปานใดวัดเวแม่นบ่ เปลืองอยู่บ่ เปลืองแต่ไฟน้ำบ่เปลืองเนาะ <laughs> เปลืองแต่ไฟน้ำนี่บ่เปียงปานใด <laughs> แม่ชีนี่ผู้เฒ่าจักเฮ็ดจังไดแล้วเนาะอาบน้ำอยู่บ่ละยาย แม่ชี เอ้ยบ่แม่นเข้าในห้องน้ำละตักบุ๋มตักบุ๋มตักบุ๋มซื่อๆบ่เนาะ ว่าละตัว <laughs> มันหนาว นั่นน่ะรักษายาก คือแต่เฮานี่หนาวปานใด ก็ตั้งหาหยังให้มันได้นี่ดี มันถืออากาศหนาว ปฏิบัติธรรมดี พวกหลังคนเสื้อสองโตก็บ่อยู่ ผ้าห่มสองผืนก็บ่อยู่ ต้องหาหมวกมาให้มันนำนี่ยามหนาวสิเป็นจังซั่น หมวกอยู่บ่บ่อยู่ ต้องหาถุงมือมาใส่นำถุงมือเซาบ่บ่พอ หาถุงเท้ามาใส่ตีนนำพุ่นน่ะ รักษามันปานนั้นเด้ ย่านมันดับ นี่ถือว่าเป็นยามหนาว แล้วว่าถือเป็นยามร้อนเดสัตว์ อีกหนึ่งละรักษามันนี่โอ้ยรักษายากอีหลี คำฮอดยามร้อนมาก็บ่ได้สิตายเข้าแล้วบาดนี้ น้ำก็อาบมื้อละ3เทื่อ อาบเทื่อละ4เทื่อต่อมื้อ นั่งหันยังบ่พออีกก็หาพัดลมมาให้มันอีก หาพัดลมมาให้ก็บ่พออีกบาดนี้ มันต้องเข้าห้องแอร์อีก เบิ่งติล่ะเฮาเฮ็ดให้มัน เบิ่งติ หิวก็บ่ได้หิวก็หามาให้มันบาดนี้เบิ่งเนี่ย กายเฮานี่มันสิเป็นจังซี่เด้ มื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะเฮาว่า แม่ครัวตำอยู่บ่ล่ะมื้อนี้เหรอ สงสัยสิตำอยู่มั้งนี่ แซ่บเนาะจะกินตำบักหุ่งก็กินหามาหาให้มันกิน กินข้าวตอนว่าค่ำก็กินแล้วก็กินอีกในวันนั้นดึกมาจากเนื้อย่างเกาหลีไต้หวันอิสราเอลมาหาไม่มันกินเบิดเบิ่งเนี่ย กายของเฮานี่ หาให้มันกิน ฮ้อนก็รักษา หนาวก็รักษาเอาไปเอามาบวกมันบ่ได้เด้บาทนี่ แม่นบ่50 60แล้วบาทนี่70เข้าไปแล้ว ย่างก็บ่ค่อยได้ ขาก็บ่ค่อยนั่งดนได้เบิ่งติเมชีนี่เอาไปเอามาก็พลิกปอกเด็กแล้วล่ะ ลืมกำหนดคือประธานเสียมบาเลยนะนี่ เอาไปเอามาก็พลิกปอกเล็กแล้ว อยากพริกหนออยากพริกหนอเพิ่นบ่เอาได้แล้วมันเจ็บเข่าเนาะแม่นตัวลืมกำหนดซะนั่นที่เป็นลักษณะนั้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเพื่อมันเบิดให้ความสะดวกสบายเบิด สิไปไสตะกี้ก็ยังย่าง ย่างกะตีว่ามันไกล มันเมื่อย เจ็บแข้งเจ็บขา บ่อยากย่างแหละ หาโอกาสหาเวลาซื้อจักรยานก่อนนะเพราะว่า เห็นเพิ่นมีตัวกับเพิ่นอยากมีคือเพิ่นแม่นบ่ ก็เลยหาวิธีหาโอกาส กด หาเงิน ขายข้าวได้เก็บไว้เมียนไว้ ต่อว่าตามต่อว่านานหันว่าเศร้าจาก ได้เงินสมใจแล้วก็ไปซื้อจักรยาน แม่นบ่ ตามยุคตามสมัย คันละเท่าไหร่700 800โอ้ เพื่อสิได้จักรยาน700 800อย่างอีพ่ออีแม่กูเอ้ย <laughs> บางเฮือนบ่มีซ้ำ ออกจากจักรยานขี่ไปขี่มาโซ่ตกแน่ยางหัวเนี่ย เมื่อยถีบจักรยานก็ได้ แม่นบ่ ไปใส่มาใส่ก็ยากลำบาก ขี่แต่จักรยานอยู่นี่อยากอายเพิ่นเถอะ ลืมแล้วบานนี้จักรยาน ใส่บ่ได้บ่ทันสมัย เอาไปไว้ใส่แล้วไปไว้ข้างเล่าบานนี้เป็นของห้างซ้ำ หาวิธีใหม่ เฮ็ดจังไหนสิมีคือผู้เพิ่นหามอเตอร์ไซค์บานนี้แม่นบ่ ไปใส่กระจวด ไปใส่กระจวดรถสำบายฮะวะ ก็ได้มอเตอร์ไซค์มาสมใจของเฮาแล้วบานนี้ขี่ไปขี่มาขี่หน้าขี่หลัง อยู่บ่ตามดนไป ดนไปโอ้ย ลำบาก ไปมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ยาก ขี่ไปนาก็แดดร้อน ฝนตกมาก็เปียก เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ก็หาเงินซื้อปิกอัพตัวแม่นบ่ อันดับแรกเนี่ยต้องปรารถนาซะก่อน สาธุงวดสิมาให้ผู้ขาถือเลขในเด้อสิได้ออกปิกอัพเพิ่นว่า เนี่ยไปจังซั่นล่ะได้ ก็เลยอดใช้วิริยะ ความภาคความเพียร หาเงินหาคำบางเทื่อหาบ่ได้ ก็ไปพุ่นแล้วคู่มื้อนี้มันทันสมัย ไปไส สหกรณ์เอ้ย ธ.ก.ส.เอ้ย เอาละที่มันอยากมีล่ะนี่ความอยากนี่ก็ได้บ่มีที่สิ้นสุด ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยไปเอารถมาดังใจ ใส่รถอยู่บ่โดนตะกี้มันจะเป็นรถแคบ ใส่แคบมา ขึ้นยาก ลงยาก ไป3 ปี4 ปี5 ปี6 ปีเปลี่ยนบาดนี้ เป็น4 ประตู คนเฮาเป็นจังซี่ได้อยากบ่มีมือพอเอาเพื่อมาให้กายมันซื่อๆได้ เบิ่งที่ละหาความสำบายใส่มัน อยู่ คัน F16 กับ F18 มีลานบินอยู่บ้านไผ่นี่ก็โยมเขาเจ้าก็สิซื้อมาใช้อยู่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> มันจังไว้ถูกใจมันสิเป็นจังซั่นความอยากของคนบ่มีที่สิ้นสุด อุปมาคือกันกับเฮา ตั้งความหวังไว้ เอาธงไปปักไว้ ประมาณ2 หลักกิโลนี่เอาธงไปปักไว้แล้ว เฮาก็ย่างไปหาธงนั่นล่ะไปหาจุดหมายก็คือธง เมื่อไปฮอดธงแล้ว ก็ยับธงไปอีก ก็ย่างตามไปอีก มันสิเป็นจังสันอยู่บ่เลิกบ่แล้วจักเถื่อเพราะหยังแหละ เพราะอยาก ตัวตัณหาพาให้อยากมันสิเป็นจังสันละฉะนั้นที่เฮานี่คือกัน มาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาภาวนานี่ เพื่อให้ลดอยากอย่าให้มันอยากเด้ ลดบ่ให้มันอยาก เมื่อบ่อยากแล้วความสุขมันจะเกิดขึ้นแก่เฮาเองดอกบ่ต้องหยังก็ตามแต่นี่กายของเฮามันสิเป็นจังซี่ เกิดมาเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง สุดท้ายสิ้นสลายเบิดบ่เหลือหยังจักอย่าง เมื่อมันเป็นจังซั่นแล้ว เฮาเกิดมา เป็นมนุษย์ พ้อพระพุทธศาสนา เฮ็ดจังใด ตราบใดที่เฮายังย่าง เดินทางในวัฏสงสาร เมื่อบ่ ถึง ความพ้นทุกข์เฮาก็ต้องบำเพ็ญบุญนี่ล่ะ ก่อน เพื่อบำเพ็ญบุญ เพื่อเป็นกุศลสืบไปในภายภาคหน้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เริ่มให้ทาน คิดฮอดพระเจ้าพระสงฆ์อยู่วัดเวฬุวันโอ้ยนี่แหละมันเกิดบุญขึ้นมาแล้ว เฮ็ดจังไดน้อพระเจ้าพระสงฆ์ เพิ่นมาวัด ปฏิบัติธรรม อยู่วัดเวฬุวัน เพิ่นจังสิได้มีอาหารแนวอยากแนวกิน คนมีบุญความบ่ประมาทเพิ่นบ่ประมาทเพิ่นก็สิโอ้ยหาหันหานี่ หาข้าวต้มมาใส่บาตรก็น่า หาขนมมาใส่บาตรก็น่า หากับข้าวกับน้ำมาร่วมทำบุญนำเพิ่นก็น่ามันสิเป็นจังซั่น นี่ถ้าคนคิดเป็น ก็หาวิธี หาหยังมันสิเกิดบุญเกิดกุศล สิเฮ็ดได้ใส่ตัวเจ้าของ ให้ฟ้าวเฮ็ดโลด ให้เท้าทำโลด อย่าท่าแต่มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นอยู่หั่น มันมีอยู่มื้ออื่น แต่ว่าสำหรับเฮานี่มันสิมีมื้ออื่นบ่ต่อหั้นใด แม่นบ่ ถ้าเฮาถ่าแต่มื้ออื่นกับมื้อฮืออยู่หั่น มันมีอยู่มื้ออื่นกับมื้อฮือ แต่ว่าเฮานี่สิมีมื้ออื่นกับมื้อฮือนำเพิ่นบ่ ก็หมายถึงเฮาตายไปนั่นล่ะ ฉะนั้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เข้าวัด ญาติโยมอุบาสก อุบาสิกา เวลาในโลกมนุษย์ของเฮานี่ แต่ละคนอยู่ได้บ่ดน บ่เกิน 100 ปี เมื่อบ่เกิน 100 ปีแล้วเฮ็ดจั่งใด ก่อนสิตาย เฮาจั่งสิมีบุญมีกุศล มีเสบียง เดินทางไปในภายภาคหน้า ต้องพากันคิด ต้องพากันทำ เพื่อหยัง เพื่อเฮาเกิดมาภพหน้าสันใด เฮาสิได้มีความสุข สิบ่ได้ทุกข์ สิบ่ได้ยาก สิบ่ได้ลำบาก ก็คือเฮานี่ล่ะ เกิดมาแต่ละคนก็บ่คือกัน บางคนเกิดมากับพ่อแม่สร้างไว้ ทรัพย์สมบัติมีครบเบิด เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบุญมาไว้ก่อน เทิงภพก่อน เทิงในปัจจุบัน แต่ละผู้แต่ละคน บางคนเกิดมาขูดหัวเลาเกาหัวหญ้า เงินสิหาใช้แต่ละมื้อนี่ก็ยากลำบากอีหลี เพราะว่าบ่ได้ค่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลในภพก่อนชาติก่อน ฉะนั้นเพิ่นเลยบ่ให้ประมาทเด้อ ฟ้าว เวลามันน้อยในโลกมนุษย์ อย่าคิดว่ามันสิหลาย ให้ฟ้าวสร้างบุญสร้างกุศล สร้างสมอบรมคุณงามความดี สร้างบารมีไว้หลายหลาย เพื่อสิบ่ให้ทุกข์ในภายภาคหน้า ในวัฏสงสาร เมื่อเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแล้ว ก่อนสิเฮ็ดก็อย่าประมาท ให้ตั้งความปรารถนาไว้ สาธุ ด้วยบุญกุศล ด้วยไทยธรรมของข้าพเจ้า ได้มาทำบุญมื้อนี้ หากว่าเวียนว่ายตายเกิด ในห้วงมหาภพสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าอย่าอึดอย่าอยากอย่าทุกข์อย่ายาก จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานพู้นล่ะ เฮาก็ปรารถนาเอา สาธุเอาเด้อ ให้เฮ็ดเอาจั่งซั้น บำเพ็ญเอาจั่งซั้นอยู่เป็นประจำ อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลของเฮาแล้ว บาดนี้ ฮอดยามมื้อแลงมาก็คือกัน ฮอดยามมื้อแลงมาก่อนสินอน ไหว้พระทำวัตรสวดมนต์ ก็ถึงกาลถึงเวลาก็ภาวนานอนไป โอ้ย สาธุ บุญใดกุศลใดมื้อเช้านี้ข้าพเจ้าได้ใส่บาตร ข้าพเจ้าได้ให้ทาน ขอข้าพเจ้าจะถึงฝั่งคือความพ้นทุกข์เด้อ นึก นึกถึงบุญกุศลเจ้าของอยู่เป็นประจำ เฮ็ดเป็นประจำนึกถึงเป็นประจำ จิตใจของเฮาก็สิผ่องแผ้ว บ่เดือดร้อน คนมีบุญ คนทำบุญนี่สิบ่เดือดร้อน บ่ง่ายๆก็บ่ย้านตาย เป็นจังซั่นอีหลีเด้ เพราะว่าเฮารู้จักนี่แหล้วเฮาเฮ็ดบุญไป เฮาเฮ็ดคุณงามความดีไป บุญกุศลไปในภายภาคหน้ามันสิก่อให้เกิดความสุข เฮาก็เลยบ่ย้านตายเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดดีหลาย แต่ว่าผู้เขาบ่ได้เฮ็ดบุญ ผู้เขาบ่ได้ทำบุญน่ะติรู้ตนเขาเจ้า มหาชวนเขาวัดไปญาติโยมทำบุญโอ้ไปโลด บ่ไปนำดอกเฮา จักสิไปเฮ็ดหยัง ตายไปไม่ผู้ใดมาบอกดอก เฮ็ดดีสำได้ตายไปก็มีผู้ใดมาบอก ทำดีปานใดตายไปก็มีไผมาบอกมันสิเกิดความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิจังซั่น ผู้เขาที่บ่ได้ทำบุญ ผู้เขาที่บ่เคยทำบุญมันเป็นจังซั่นอีหลีแต่ว่าแต่เฮา เกิดเป็นชาวพุทธ พ่อพระพุทธศาสนา บ่นำซ้ำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านไผ่นี่ แห้งเป็นคนมีบุญหลาย แม่นตัว สมัยตะกี้แต่ก่อนเพิ่นว่าหลวงพ่อโสภณธรรมาภรณ์ หรือหลวงปู่จูมของเฮานี่ พระเจ้าพระสงฆ์เณรหลายหลาย ใส่บาตรเข้าติ๊บเดียวเกือบบ่พอ บางเทื่อบ่พอซ้ำ เพราะว่าพระหลายได้ทำบุญหลาย ฉะนั้นล่ะเฮานี่ก็เป็นผู้มีบุญมีกุศล อย่าประมาทเด้อ คือกันกับสุภาษิต ครูบาได้ขึ้นไว้หั่นละ อัปปมาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เกิดมาเป็นคนแล้วอย่าได้ประมาท บุญใดกุศลใด คุณงามความดีอันใดที่เฮาสิได้เฮ็ด ที่เฮาจะได้ทำจงเฮ็ดโลด จงทำโลด จงสร้างโลด คุณงามความดีนั่นละ สิได้ หนุนเฮา หากว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดคุณงามความดีบ่ได้สร้างบารมีมันสิบ่มีตัวดุลนะ มันสิบ่มีตัวหนุน บ่มีตัวหนุนเฮา คือกันกับบางครั้งบางคราว กรรมเก่า เฮาเคยเฮ็ด เฮาเคยทำเฮาเคยสร้างมันเป็นกรรมเก่า บ่ว่าสิเป็นกรรมดีก็ตาม กรรมบ่ดีก็ตาม และส่วนมากเฉพาะกรรมที่เฮาเฮ็ดเป็นกรรมบ่ดีนี่ล่ะ เคยเฮ็ดไว้แต่ภพก่อนชาติก่อน หรือภพนี้ชาตินี้เฮาเคยเฮ็ดไว้ แต่ว่ากรรมใหม่ส่วนที่เป็นกรรมดีนี่เฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แล้วก็บ่ใส่ใจสิเฮ็ด เมื่อกรรมดีบ่เฮ็ด กรรมใหม่กรรมเก่ามันมีแฮง มันก็สิเบียดเบียนเฮาอยู่หั่นล่ะ คือกันกับบั่นทอนเฮา สิได้หยังจักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ สิได้เงินได้คำ มีเงินมีคำ พอได้ใช้ได้สอยจักหน่อยก็บ่ได้ มันสิจ่องลงจ่องลง บ่เป็นก็เป็น ทำกรรมเก่าฝ่ายกุศล มันสิเฮ็ดจั่งซั้น ถ้าหากว่าเฮาได้ทำบุญไปพร้อม บ่ได้เฮ็ดหลายก็เฮ็ดอยู่เป็นประจำแหน่ เดือนละเทื่อ เดือนละสองเทื่อ บุญกุศลสิ่งใหม่มันเข้ามาในชีวิตของเฮา มันก็สิเบียดเบียนอกุศลบาปกรรมเก่านะ บ่ให้ตามมาทัน มันก็สิซอยพยุงเฮาไปเรื่อยๆ บ่ได้ก็พอได้ มีเงินก็พอได้ใช้ได้สอย บ่ทุกข์บ่ยาก บ่ลำบากสืบไป มันสิเป็นจั่งซั้น มันสิเป็นการเบียดเบียนกัน ระหว่างกรรมเก่ากับกุศลบุญใหม่ ในลำนองลักษณะนั้นเด้อ เอาละ หนาว หนาวบ่ หนาวก็หนาว เอาละ กล่าวธรรมะมามื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา บุญใดกุศลสร้าง บารมีธรรมใดที่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล ขอจงเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจ อยู่เย็นเป็นสุข เป็นสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปแล้วโดยชอบ ประกอบไปแล้วโดยธรรม ขอให้ความคิดนั้น ความปรารถนานั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ